ไปเที่ยวดี ก้าวหน้าเร็ว แล้วไปดูสวนเร็ว เออไปดูให้แม่หน่อยเร็วไป ไปดูให้แม่หน่อยเร็วไป เออดูดูให้แม่หน่อยนะเออเออเออดูให้แม่หน่อยเออดูให้แม่หน่อย ดูให้แม่หน่อยสิลูก นะแม่บอกว่าไงอ่ะ เร็วไปดูเร็วไปดูสวนเร็ว ก้าวหน้าเร็ว เร็วไปดูสวนเร็ว เออไปดูให้แม่หน่อยเร็วไป ไปดูให้แม่หน่อยเร็วไป เออดูดูให้แม่หน่อยนะเออเออเออดูให้แม่หน่อยเออดูให้แม่หน่อย ดูให้แม่หน่อยสิลูก นะแม่บอกว่าไงอ่ะ ลูกก้าวหน้าชอบต้นนี้ไหมคะลูกโอ้ชอบเหรือคะ เนี่ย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 ต้นเนี้ยค่ะลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นนี้ชอบไหมลูก โอ้ยชอบเหรือคะ อ๋อลูกชอบชอบต้นนี้ ต้นนี้โอ้หนูชอบนะ เขาชื่อว่าเศรษฐีรวยทรัพย์จ้ะลูก ให้รวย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 ครูบอกว่าเอามาแล้วร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ลูกก้าวหน้าชอบต้นนี้ไหมคะลูกโอ้ชอบเหรือคะ เนี่ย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 ต้นเนี้ยค่ะลูกเนี่ย ชอบไหมลูก